อันนี้เป็นแวนเด้อโอเค
เมื่อจะได้
อ่าวันนี้มานี่ตั้งวง ท่าจังหวะก็โยย้อนคือเก่าหั่นแหละโยย้อนคือเก่าแต่ว่าให้ฮู้ท่าคือเฮาจะบ่เน้นขาปานใดเพราะว่าอันเฮายางเนาะ บางคนก็ยางซ้ายยางไวเด้ อันนี้ท่าที่สองเนาะท่าที่สามจื้อว่าตัวใด ตัวที่สามเออ นี่แล้วก็ดึงขึ้น ดึงขึ้นโดย ตัวนี้ทรงลงตัวนี้เด้อกีบแบบนี้เด้อทรงไปสุดแขนเลยเบิ่งลูกก่อนลงไปสุดแขน เนี่ย สุดแขนเนาะ ต้องก้มนำคันบ่ก้มมันบ่สุดได้ มันต้องก้มนำมันจึงสุดแล้วก็อันนี้มายืดขึ้น โดย บ่ให้สูงหลายเด้อประมาณตั้งวงคือเก่าเนาะ ที่สามเนาะ เห็ดเบิ้งเห็ดจึงไว้ก่อนจึงไว้ก่อนลูกจะเบิ้งก่อนจึงไว้อ่ะลง ลง เอองามแล้วเอาขึ้นมาเนี่ย จึงไว้ก่อนจึงไว้ เสื้อเหลืองบ่เอาขึ้นหลายเด้อเอาลงอีก เด้อ แม่แหละบ่เอาขึ้นสูงหลายเอาลงอีกไอ้ตั้งวง อันนี้ท่าที่สามเนาะ ท่าที่สี่ นี่ ก็สูงกันนี่มันเป็นอย่างนี้ตั้งซากตั้งซาก ตั้งซาก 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 มันเป็นอย่างอันเรื่องเพลงนะเขาจะฟ้อนต่อจังหวะเพลงเลยมันบ่ได้บ่ได้เป็นอย่างเนาะ อันนี้ท่าที่สี่แล้วมันบ่เนาะ มาทั้งหลังเด้อลูกเด้อ เมื่อกี้ลูกเห็นทางสิให้น้องกันที่ห้าเนาะแต่ว่าจังสิเอาเนาะท่าที่ห้าเด้อ ตัวนี้แล้วเนาะและตัวนี้กีบมาหนึ่งสองสามดึงออก ไปทางนั้น หันไปทางนั้น หันไปเออ กีบเข้า ออกโดย งามกีบเข้า ออก โดย กีบเข้า เด้อเวลาเขากินหนามาเป็นกีบเนาะกีบแล้วหมุนมาแล้วก็บา มาแล้วก็กีบ หมุนมาแล้วก็บา เอากินหน้ามานี่นี่แล้วก็ห้าข้างแล้วก็บาออก โดย
ท่าที่ห้าเป็นตัวนี้
โดยนี่ที่ห้าเด้อ ได้แล้วห้าทางเนาะ ปิดเพลงให้ได้ปะ ปิดเพลงให้เป็นนับทาก่อน โอเคแล้วหาทาป่ะเนาะ ได้ ช้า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 
เอาเลยนะ บ่บ่ซัก
อ่ะมานี่
บ่ซ่าได้บ่ซ่าคือละวายอีหลี
มาจะ
ไว้อยู่ไว้อยู่
นี่
แม่นแม่นไว้อยู่
หนึ่งสองนี่
เอองามได้ตัวนี้แม่นเอาท่าที่ห้าตัวนี้งาม
นี่ มันก็มันก็บริษัทอันนี้เขาสอนมันก็ต้องไปซ่าๆเนาะ
แม่น โอ้ย
โอเควันนี้เราจะให้นับเด้อนับเทือละหกแปดหกแปดเนาะทาละหกแปดมันไม่มีดนตรี
ท่า วางมืออีกแล้ว
หาแถวยายับขึ้นมาตี้
เอาไป
ทักใจยาแถวเด้อสาวๆหมด
ไปมันได้เวทีพี่ดีดิเอามาพี่ดีดูให้มันได้เวทีพี่ดีดู
โอเคมามา
มาพี่นะมันได้เวทีพี่ดีดู โอ้ยแต่แต่มันมืด มืดก็เอาผ้าล้างมา ไฟมาใต้ มาบน
บ่เป็นอย่างบ่เป็นอย่างจังสิแหละมันจึงเย็นมันจึงเย็นนะ
ฮันเดฮันเดฮันเดแบกมา ยับมา
อ้าว โอเคยามาแล้วปินหน้ามาหาลูกปินหน้ามาหาลูกคือเก่า
ตั้งขึ้นปู
ลองวางแขนออกไว้ไว้หนีวางแขนนี้ออกเออยับออกมันยับออก
ตั้งตั้งอยู่นี่แหละ ว้าวว่าจะมาเอาโซลาร์เซลล์
เออยับออกมันมันจุกกันเด้อ
แปล
โอ้แบบพื้นนี่อันบัดมือพ่อนี่ก็จัดแถวแบบนี้
ก็แถมซื้อเลยแล้วก็จื้อพายุใส่ด้วยเพราะว่าอันลูกอาจจะบ่จื้อบ่ทุกคนเนาะแต่ว่าต้องให้แม่จื้อเองว่าพายุหลังไผ่เนาะโดย โดยวันนี้เขาจะนับอ่าเขาจะมามีดนตรีเนาะเขาจะนับเริ่มนับหกแปดแล้วเปลี่ยนไม่ได้หา
มืด มืดอ่ะบ่เห็นหน้าเด้อ
ห้าหก
เริ่มบ่เห็นหน้า
แปดไปนับหนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
ผู้ใดตั้งจะนับจะเป็นไวเด้อ
สี่ ห้า หก
ผู้ใดเอาเปรียบมูได้บ่ได้เลยจะกายตลอดกันยังหนังสือกันเป็นกาย
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ห้า
หนึ่งสอง
ไม่ต้องนับห้า
ห้า
ต้องนับแบบอย่างที่เอามันจะมูหลงหกสองสามสี่ห้าเดเบิร์ด ป้ายหนึ่งสองสามสี่ห้าหก สอง สี่ห้าหกเจ็ดแปดสามเอาขึ้นมีด เมื่อย เจ็ดแปดสี่ ยำยำห้าหกเจ็ด ยำเลิกเยอะสอง
สามสี่ห้าหก
พร้อมกันมันจะงามเด้อหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ท่าที่สาม
ที่สาม
สองสามสี่
โอ้ยทางหลังนี่ยังบ่ทันผ่านเด้อ
งาม
บ่ได้แล้วข้างหลังนี่บ่ได้แล้วข้างหลังนี่ยอมมีแต่สิย่างไปซื่อ
ได้ได้ไปเลยแม่ว่าเป็นยางดิเดี๋ยวผมต้องออนกันได้ก่อนแต่ว่าไปน้ำขบวน
สี่
ยากในสิได้เห็นอันผู้ที่มีอายุสูงฟ้อนนี่ บ้านเฮาบ่คอยจะเห็นเนาะ
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่ง
สองสามสี่
ห้าหกเจ็ดแปด
ต่อไป หนึ่งห้าหก
เจ็ดแปด
สอง
สองสาม
ยำเลยยำเลยแม่ ไม่ใช่ยางค่าเดียวซื้อป่ะ เดี๋ยวมันต้องยางเลยเนาะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่สองสามสี่
ห้าหก
เจ็ดแปด
หมายเลขสามบ๊ายบายนะโม บ่ทึก
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสอง
หกแล้วมั้ง
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
เปลี่ยน ท่าที
ท่าที่
ท่าที่ห้าที่เป็น
ท่าที่ห้า
ท่าที่ห้าไปหนึ่งสอง ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองและกีบสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเออได้พร้อมกันโอเคจือได้แล้วเนาะ โอเค เอาอีกบัตรหนึ่งเนาะนับที่เก่าด้วยต้องนับ
โอ้ต้องตี
เอาเอาเริ่มใหม่ต่อหรือว่า
ฮะ
เริ่มใหม่เลย
ว่าย่านขาดคนขน่อยสิเขาไป
อันนี้เนาะโอเคห้าหกเจ็ดแปดโดย มันมันอ่ามันจะเป็นหนักอย่างนี้เนาะและทุกคนต้องกีบหัวใจโลดกีบหนึ่งสองแล้วก็สามสี่ มันต้องวางสิตั้ง
ท่าทำยิบไปนี่
อันนี้ท่าที่ห้า
ท่าที่ห้า
หกเจ็ดแปดโดย เพราะว่ามันยางไปเลยมันมันต้องยุดนะ ขาเขายางปกติเลยเขาโฟกัสเรื่องขาเอามือ ให้มันพร้อมกันแล้วก็แล้ว
พร้อมแล้วลืมค่ะ
ห้าหกเจ็ด แม่บอกต้องเหยียดแขนสุดเลยมันจะออกขัดกัน แม่ต้องโค้งซี่โดย เป็นที่เป็นคือเต้นแอโรบิก
สิบมูลอุ้ยปุ้ยคนนนสินแบบคนนี้มันมันป่านกกระปีก
เอาทานนี้มันบ่ได้เนาะยากบ่
มันปินโมบ่ทันน่ะนะ
พัฒนาเอาทีห้า
สี่ห้าพอสี่ห้าก็พอแล้วนะ
เอาที่ห้าท่าก็ได้จะเอาท่าใหม่เข้า
เอาทานนี้ได้วางสอง
เออ
งามงามแม่แม่
เออ
โอ้ท่านี่มันง่าย
เออท่านี่ง่าย
ท่านี้ง่ายที่สุดเลย
เออแม่
ห้า
เอาตัวตัดตัวนั้นออก
เดี๋ยวโอเคเนาะเอาทานนี้เนาะเอาทานนี้ห้า
ห้า
อ่ะเริ่มเริ่มทานหนึ่งหาทานห้า
ถ่ายไว้เด้อถ่ายไว้ก่อนอันก้อนถ่ายเด้อ
โอเคเด้อ
ที่แรก
หนึ่งหาหาเด้อหนึ่งสองสามนับ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ยำเลย ฝันก่อนเนาะ สาม
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่สองสามสี่ห้าหกเ
ໄປມີສຽງ ໄດ້ບໍ່ມີສຽງ
สอง เท่าไหร่นับเงินจะฟอนได้
เอาขึ้นไปเลยจะ
ค่ะ
เก็บมันเอาไปเลย
ห้า
สี่ข้างก็พอละสี่ข้างก็พอละ
หก สอง สาม สี่ ห้า หก ต่อไปนะฮะเราอยู่อยู่ยอนเนาะ อย่าแตกแถวอย่าแตกแถวสอง สาม สี่ ห้า หก ต่อไปนะฮะเราอยู่อยู่ยอนเนาะ อย่าแตกแถวอย่าแตกแถว อย่า
เก้า
นับ ย่างเลยเด้อเดี๋ยวอาย่างข้างหน้ามาเลยไป
มืด ไปบ่ได้ กล้องมืด ถ้าฟ้าเป็นลมเด้อ
สี่ อ่าไปเลย อันนี้คือเก่า กีบอันนี้ทาทาเก่าต่างจะเปลี่ยนเบื้องซื่อๆ ขันยกเข่าแล้วก็ยังสิได้แม่บ่ยกขาก็ได้ขันยกยันปวดขาเลย ทำไมเราสิบอกให้ นับขาที่หนึ่งคือว่า นับน้ำตาล สองสามสี่นับหกเจ็ดแปดสามสอง ห้า สี่ ห้าหกเจ็ดแปดห้า
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
หก ห้า หนึ่ง สอง สาม นับแปดด้วยกันเลยแปดหนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ดแปด
เจ็ดแปด ห้า เจ็ด
ห้าหก ห้าหกเจ็ดแปด ປ່ຽນແລ້ວປ່ຽນເດີ້ ได้เราจะบอกบอกแต่ละท่าเนาะพี่เต้นก่อนพี่เต้นก่อนพี่เต้นก่อน ห้าหกเจ็ดแปดมือเอาไว้ทั้งหน้าบ่เฮ็ดจังซี่เด้อจังซี่บ่งามจังซี่เด้ออ่า แม่นแล้วก็ตามจังหวะเพลง โดย อันนี้มันเฮายางเลยยางข้างหน้าเลยเนาะเฮายางได้เลย
บ่ย่าง
แต่มาซ้อมก่อนซ้อมก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดห้าสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหกสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเปลี่ยนหนึ่งสองสามหนึ่งห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสอง สองห้าหก แปดจะสี่หนึ่งสอง ห้าหก หนึ่ง ห้าหก ห้าสอง ห้า แปด ห้า ลูกจะเบิ่งให้บ่ได้เพราะอะไรลูกจะฟังให้เด้อ ไปเปลี่ยน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสี่ยำยำยำแปดหนึ่งสองยำเลยยำเลย
ขึ้นสูงๆก็ได้ตัวหน่อยหนึ่งอ่ะ ซ่าเว้ย นะ ซ่านี่นี่งานนี่ โอ้ ใจ บ่นักโค้งเด้อโค้งพร้อมเด้อ
โค้งโค้งโค้งคมสัตว์ได้นะของแท้ของขน่อยลงเวลาลงมันมั่วๆเลย
เอาจิฟ้าเขาอีก อย่าคอแข็งเด้อใจบอกอย่าคอแข็ง
นี่นี่เบิ้งนี่เบิ้ง
บ่ของเจ้ามันสีจืด
ใจมาเปลี่ยนใหม่เด้อ ข้างหน้าเปลี่ยนเด้อ แม่นคนที่ยางบ่มันไวเนาะอย่าไปถอยหลังเด้อตายเลย ต้องเป็นต้องเป็นทั้งหน้าเด้อเปลี่ยนเด้อ ไปว่าเอาหน้าไปหลัง อีกแล้วก่อนก่อนก่อน
โอ้ยบ่ยอมโค้งอีกเลย
แต่ว่า
เอ้ยหน้าใจหน้าสารวัน
จะพากันโยกหลายเด้อ นี่พ่อที่นี่งาม
แก้วแก้วแก้ว
แก้ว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 
แก้วแก้ว โอ้ย
เวลาเขาโคตรแขนเขาโคตรแขน